อ่าเป็นเพราะว่าที่ฝนตกเยอะเนี่ยเรานอนหลับสบายเนี่ยแต่เพราะเป็นเพราะว่าเมื่อวานเนี่ย อ่าเมื่อวานนี้ร้อนมากร้อน เหมือนอย่างกา กากา กาอะไรล่ะร้อนชนิด แผ่นดินแทบถล่มทลายเลย อ่าคุณตาเปิดแอร์ อ่ายี่สิบองศาก็ยังไม่เย็นเลยอ่ะยังไม่เย็นเลยร้อนมาก แต่ก็พยายามใจสู้นะครับพยายามใจสู้ไม่ ไม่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  ได้เดือดร้อนอะไร นะครับก็เลย ก็ฝากอ่า ท่านไว้ว่าอากาศมันร้อนเปิดแอร์มันเย็นเกินไปมันก็ไม่ร้อนตอนนี้ คุณตาก็เลยหาโอกาส หาโอกาสที่จะ ดู ดูอะไรล่ะ หาโอกาสที่จะดูว่าเออทำยังไงคุณยายทนไม่ได้ ยกหูโทรศัพท์แมป ว่ามาล้างแอร์ให้หน่อยหรือมาเติมน้ำยาให้หน่อยอะไรเงี้ย มันไม่เย็นเลยนะครับมันไม่เย็นเลยก็คงจะเติมน้ำยาสักเครื่องหนึ่งนั่นแหละเครื่องใหม่นะเติมเครื่องใหม่ นะครับเติมเครื่องใหม่ เราก็ก็ไม่รู้จะทำยังไงบรรยากาศแต่ว่าพอฝนตกมาเมื่อคืนนี้ อ่ามันอาจจะทำให้ต้นไม้เขียวขึ้นบ้างก็ได้ นะครับต้นไม้เขียวขึ้นบ้างก็ได้ นะครับ ก็ก็ให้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 ดูกันไว้นะครับ อ่าดูในพื้นที่แล้วอ่าตรงโน้นตรงตรงโน้นน่ะตรงโน้นน่ะตรงใต้ต้นขี้เหล็กกันน่ะ อ่ามีไก่อีกฝูงหนึ่งไก่คือบ้านตรงข้ามนั่นแหละไก่เขาก็เลี้ยงไว้แต่ตอนหนึ่งเขาเขาเขาเพิ่งจะปล่อยมาเพราะหมาข้างบ้านเนี่ยมันมันมันไปกัดไก่เขา แล้วไปบอกเขาเขาก็ไม่ว่าอะไรแต่พอมากัดในบ้านเรา เราก็เอาซากไก่ไปให้เขาดูเลยเนี่ยหมาคุณนะเขาบอกตัวไหนล่ะบอกไอ้ตัวนี้แหละ นะครับเลยเขาก็เลยจับผูก จับผูกไว้นะครับจับผูกไว้แต่เราก็ไม่ได้มีประสงค์อะไรหรอกไม่ได้มีประสงค์ อ่าจะเอาฆ่าไก่เขาหรอกเพียงแต่บอกว่าเออจับผูกซะบ้าง หมาเราเนี่ยชาวบ้าน ข้างบ้านเนี่ยเขาเลี้ยงไก่ไว้แล้วก็ คุณก็ไปปล่อยหมาไป กัดไก่เขาเนี่ยมัน มันไม่ถูกต้องนะมันไม่ถูกต้อง เขาก็โอเคเขาก็จับ จับมันผูกไว้ นะครับเขาก็จับมันผูกไว้ คุณตาก็เลยเออพอจับผูกไว้ สิ่งที่ตามมาก็คือ <laughs> อ่าบ้านข้างบ้านเขาก็ปล่อยไก่ออกมา มาเราก็ไม่เป็นไรไม่ว่ากันไก่มันก็จะไปคุยเขี่ยตรงใต้ต้นไม้น่ะไม่มา ไม่มา ไม่มาวอแวกันเรา วอแวก็ไม่เป็นไรนะครับวอแวก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวไปดูต้นกุหลาบซะหน่อยต้นรวงผึ้งเนี่ยโอเคละ ต้นรวงผึ้งเนี่ยโอเคละ มันมันสูงถึงหลังคาแล้ว นะครับมันสูงถึงหลังคาแล้ว เนาะดูดอกกุหลาบดอกกุหลาบมันก็ดกดีเหมือนกันนะ มันก็ดกดีเหมือนกัน นะครับดกดีเหมือนกัน นะครับดกดีเหมือนกัน นะครับ เห็นไหมแต่ว่าดอก ตอนนี้มันไม่ค่อยโตเท่าไหร่ นะครับมันไม่ค่อยโตเท่าไหร่ อ่าเราไม่สามารถจะเข้าไปใกล้ได้ เนื่องจาก <laughs> เนื่องจากมันติดรั้วนะครับมันติดรั้ว นะครับต้นพุทธ ต้นพุทธก็ออกดอกน้อยลง เพราะว่าไม่รู้เป็นเพราะอะไร ไก่มันมาเกาะรังควานมันละมั้งนะครับไก่มารังควานต้นพุทธ นะครับเนี่ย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 ออกมาเจ้า เจ้าหกตัวเนี่ยถูกกัดถูกจิก นะครับอ่ามาดูดอกไม้สีแดงๆกันนะครับ อ้าวดอกไม้สีแดงๆกัน เนี่ยดอกโป๊ยเซียนก็งามดีเหมือนกันนะ งามดีเหมือนกัน นะครับงามดีเหมือนกัน นะครับโป๊ยเซียน มันก็งามดีเหมือนกัน นะครับงามดี นะครับงาม ดอกโป๊ยเซียนก็งาม นะครับเนี่ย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  มันมีล้อเป็นเป็นเพลงของสุรพลสมบัติเจริญนะครับ อ่าต้นโป๊ยเซียนออกสักแปดดอกเอ้ยเนี่ยมัน มันนี่มันเกินแปดดอกแล้วนะครับ อ่า เอามาวันนี้มาบอกแล้วต้น อะไรกันแล้วลูก อะไรกัน <laughs> เอานึกแล้วลืมแล้วพอซักเจอไก่ก็ลืมต้นอ่าลืมต้น อืม ลืมอีกแล้วคุณยายคุณยายชวลาคุณยายพุทธชวลาลืมอีกแล้วว่าต้นอะไร นะ อ่าแต่ว่าไอ้ไอ้ ไอ้ไอ้ต้นเนี่ย ต้น มะยงชิดเนี่ย มันก็ออกเออมันก็ติดลูก บ้างเหมือนกันนะมันก็ติดลูกบ้างเหมือนกัน เนี่ยมันก็ติดลูกบ้างเหมือนกัน นะเห็นไหมเนี่ย มันก็ติดลูกบ้างเหมือนกัน นะครับเนี่ย มันก็ติดลูกบ้างเหมือนกันแต่ความจริงมันไม่น่าจะติดน้อยนะครับ ดอกมันเยอะมากเนี่ย ดอกมันเยอะมาก แต่ติดแล้วเนี่ยไม่รู้จะได้กินหรือเปล่าวัวกินหมดหรือเปล่าก็ไม่รู้ นะครับโอเคนะครับ ดูโป๊ยเซียนนะดูโป๊ยเซียน ดอกเหลืองก็กลายเป็นดอกสีสีส้มไป นะครับดอกเหลืองแต่ก็ดอกเขาใหญ่นะดอกเขาใหญ่ ดอกเขาใหญ่มากเลย เนี่ยมันมีมันมี มันมีอ่านั่นแล้วสามารถผสมได้แล้วเนี่ย มันสามารถผสมได้ โอ้จะมีลูกอ่าจะจะติดลูกเยอะเหมือนกันนะเนี่ยจะติดลูกเยอะเหมือนกัน เห็นไหมครับเนี่ยจะติดลูกเยอะเหมือนกัน นะจะติดลูกเยอะเหมือนกัน เราก็คอยดูไว้แต่ติดด้านด้านนี้ไม่ค่อยไหวติดด้านนี้ เป็นอาหารวัวหมดติดด้านนอกเนี่ย ด้านในไม่ติดนะครับโอ้เยอะแยะเลย เยอะแยะ โอเคครับสวัสดีครับสวัสดีอ่าวันนี้ก็เอาแค่นี้นะครับ วันนี้ก็เอาแค่นี้ดูบ้านดูช่องไป นะครับสวัสดีครับ